สวัสดีครับ พวกเรา Cza พาเที่ยว ครั้งนี้ cub house จัดกิจกรรมพาเพื่อนๆ และพวกเรามาเที่ยวที่ร้านคาเฟ่แนวห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ชื่อร้านว่า บีกเกอร์ แอนด์ บิตเตอร์ เป็นคาเฟ่ธีมวิทยาศาสตร์ โดยใช้พื้นที่ที่เคยเป็นโรงงานยาอายุราวๆกว่า ห้าสิบ ปีเลยนะครับ การจัดแต่งร้านก็เลยดูแบบแปลกตาออกไป ทางร้านนะครับก็จะนำอุปกรณ์ก็จะมีเสื้อกาวเนี่ยให้เราใส่ ถ่ายรูปนะครับ เปรียบเสมือนเราเป็นด็อกเตอร์ที่กำลังค้นคว้าทดลองอะไรสักอย่างอยู่ ส่วนเรื่องอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ของที่นี่ก็จะถูกเสิร์ฟบนอุปกรณ์ในห้องแลบ ไม่ว่าจะเป็นบีเกอร์ ขวดเออร์เลนเมเยอร์ หรือว่าขวดชมพู่นะครับ ถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ครีมคีบนะครับ ถาดสแตนเลส ส่วนเครื่องดื่มนะครับ จะเสิร์ฟบนตะเกียงแอลกอฮอล์ พร้อมควันจากน้ำแข็งแห้งนะครับ พวยพุ่งขึ้นมาเป็นกิมมิคเล็กๆเนี่ย ให้เราได้ถ่ายรูปกัน ดูเหมือนกับว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์จริงๆ ดีอ่ะดูแปลกตาผมไม่เคยเข้ามาแบบว่าเป็นร้านอาหารแล้วเป็น
ร้านกาแฟด้วย
เออ
เออ
เอ่อ
บรรยากาศ
อ่า
นะพอเดินเข้ามาปุ๊บมันเป็นแบบห้องแบบ
เป็นแลบใน
เออเป็นแลบเป็นแบบมีสองชั้นนะแล้วมีบันไดขึ้นบนบนซึ่งจริงแบบนี้ไม่ค่อยมีละ
ใช่ใช่
แล้วเขาจะมี prop ให้เรานะก็คือมีเสื้อกาว มีแว่นนะ ไม่เหมือนเราเป็นคุณหมอหรือเป็น เขาเรียกว่าอะไร
คลาสสิก
ด็อกเตอร์อะ ผมถามอารมณ์ตอนแรกที่เห็นรถจอดอะนึกถึงอะไร
รถจอดนึกถึงอะไรนึกถึงเพื่อนครับผมเจอเพื่อนแล้วนะคือมันไม่หลงแล้วไงเออ
โอเค แล้วมองเห็นสถานที่นึกถึงอะไร
เออ ผมคิดว่าเป็นโรงเรียนเมื่อก่อนนะเออมัน
โอ้โรงเรียนนะเออ
มันจะดูอึมครึมเป็นห้องห้องห้องเรียนเป็นอะไรที่มันอึดอัดนะตอนแรกผมรู้สึก
เออเฮ้ยใช่ไหม
เห็นเห็นอาคารและลักษณะแล้วดูอึดอัด
คุณดาพี่จะอยากจะพูดว่าเหมือนโรงพยาบาลเก่า
ใช่
เออ
เหมือนโรงพยาบาลร้างแล้วเอามาทำ
อ่า
จริงๆเราเกือบเกือบทายถูกนะแต่จริงๆมันคือโรงโรงงานผลิตยาใช่ป่ะ
ใช่โรงงานผลิตยา
เราว่าเป็นโรงงานผลิตยา
ใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ยาบ้า
อ๋อ
อันนั้นยานรกไม่เอา
อ่า
แหม พอเรามาถึงนะครับเราเห็น location จริงอ่ะ เราก็เลยกะว่าเราจะถ่ายหนังสั้นนะครับเพื่อเปิดตัวรายการของเรานะครับที่นี่แต่ว่าพี่อุ้ยอ่ะแกเพิ่งประสบอุบัติเหตุมานะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เลยทำให้ถ่ายทำก็ได้แค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า ตรงนี้แหละครับที่พี่อุ้ยเนี่ยกลับมาเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าสะดุดกับขาผมนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังพี่อุ้ยเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ
เป็นไงบ้างครับ
พอดีผม ขับรถหลุดโค้งเมื่ออาทิตย์ก่อน
โอ้โหพี่
เอ่อ คือผมโค้งเปิดกว้างใช่ไหมแล้วมันมีรถยนต์ตามมามันกว้างตามผม ผมเลยหลบรถยนต์แล้วหลบรถยนต์ทางที่จะมาทางซ้ายแล้วทางขวาเป็น barrier ผมก็จะชน barrier แล้วเอาเท้ายัน ยัน barrier แล้วด้วยความเร็วรถอ่ะรถมันลากที่ผมทั้งที่ผมยัน
อ๋อ
barrier อยู่ไปอยู่พักหนึ่งนะ
โอ้โห เจ็บหน่อยนะพี่นะอืม
ปั่นตอนแรกเลยไม่ได้เลยพี่หน่อย
อุตส่าห์หายแล้วเชียว
โอ้โหสาหายมารีบรีบมาถ่ายรายการนะ ก็เลยทำให้แบบว่าเจ็บนิดนึงนะ ก็คือ เอ่อบอกเพื่อนๆนะขับรถต้องระวังหน่อยนะเพราะว่าจะระดับ
อ่า
ใช
เค่ยไปเรียนมาแล้วหรือว่าแบบฝีมือแค่ไหนก็ต้องระวังหน่อยเนาะนะครับเขาไม่ชนเราเราก็ชนเขาใช่ไหม
อ่าใช่
ทางที่ดีก็คือขับรถอย่างปลอดภัยและถูกวิธี
ก็ขับรถจริงๆเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างนะครับหลักการขับรถเนี่ยเราก็ต้องจำให้ขึ้นใจคือ อย่าขับไปชนเขา แล้วก็อย่าขับให้เขามาชนเราแล้วก็หลักสำคัญคืออย่าขับให้เขาชนกัน
อืม อืมครับโอเคครับมีอะไรฝากบอกท่านผู้ชมไหมครับวันนี้
ปวดขาพี่
สุดท้ายใน อี พี นี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับระมัดระวังในการขับขี่นะครับ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่จักรยานยนต์ พบกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ